อืออือ auto attack auto attack ตีสดไม่กด skill อืออันแล้วก็ขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีที่คุณยังมีชีวิตรอดอยู่นะครับพบกับผมสตีฟล็อกแบบนันในช่อง Berserker Game ตอนนี้คุณก็อยู่ในเกม Smalland แดนมหัศจรรย์ติ่งนะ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  โอเคครับคุณผู้ชมครับ part นี้นะครับเป็น part ที่น่าจะเป็น part ที่เจ็ดนะครับเหลือแปด ซึ่งเรามีเรื่องข่าวร้ายแล้วก็ข่าวดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> มาแจ้งคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการถ่ายกันไปแล้วจะเสร็จแล้วนะครับจะจบแล้วแต่ไฟดับครับผม
เพราะอะไรเพราะไฟดับอะ
แล้วมันเป็นการอัดยาวเพราะฉะนั้นไฟล์เสีย เลยครับ ผมไม่มีเครื่องสำรองไฟมันก็เลยไม่สามารถกดหยุดอัดได้ทันเวลามันตัดปุ๊บไฟล์มันเสียไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมึงใส่ชุดอะไรอยู่นะครับ <laughs> ผมใส่ชุด Iron Wing อยู่นะครับตอนนี้ซึ่ง ชุด Iron Wing เนี่ย เราสามารถไป craft ได้กับน้อง เอ็น พี ซี นกตัวนี้นะครับเราก็จะใช้เอ่อคิตินแข็งที่เราหามาจากแมลงสาบนั่นแหละเราจะใช้เหล็กนะครับที่เราขุดกันแล้วก็ถ่าน กับไฟเบอร์อะไรเงี้ยอ่าในการ craft ชุดซึ่งมันง่ายอยู่นะครับไม่ได้ทำยากอะไรมากแต่ว่าที่ยากก็คือตัวครับตรงส่วนตัวที่มีปีกอันนี้เนี่ยคือเราต้องไปหวดไอ้ Black Hornet ก่อนฆ่ามันให้ตายก่อนครับแล้วมันก็จะ drop ปีกแล้วเราก็เอาปีกไปให้ น้องนกนะครับน้องนกก็บอกโอ้เออมึงเก่งมากเลยไอ้สัตว์เอ้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยมันก็จะบอกเรานะครับ <laughs> แล้วเราก็เอาไป craft มาเป็นตัวนี่นะครับคุณผู้ชมก็ ไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าเราเอามาจากไหน <laughs> เราเล่นกันไปแล้วครับสุดหล่ออันนี้คือข่าวร้ายแต่ไม่เป็นไรในเมื่อโอเคไฟมันดับนะครับเราไม่สามารถเลือกได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับทีมงานนะนะ <laughs> อีกข่าวหนึ่งก็คือ part นี้นะครับคุณผู้ชมมันจะเป็น part สุดท้ายของ Smalland แล้วนะครับยังไงก็ขอคุณผู้ชมนะครับให้กำลังใจกับที่เราผจญภัยมาอยู่ด้วยกันมานะครับผมขอแค่ หนึ่งพัน ไลค์เท่านั้นขอแค่คนละหนึ่งไลค์กดยังไงมันถึงอยู่แล้วครับ หนึ่งพัน ไลค์เป็นกำลังใจให้กับโปรเจกต์นี้ด้วยนะฮะอย่างน้อยๆก็เราจะได้รู้ว่าเออมีคนสนับสนุนคนคอยดูคอยให้กำลังใจเราอยู่นะฮะ หนึ่งพัน ไลค์ช่วยกันกดกระทืบกระทืบกระแทกกระแทกเอาให้แตกไปเลยนะครับผม part นี้เป็น part สุดท้ายเพราะว่าถ้าเราตี Black Hornet แล้วก็ ไม่มีตัวอะไรให้ตีอีกแล้วครับหมดแล้วซึ่งตอนนี้เพื่อนเราก็ standby รอที่ Black Hornet เรียบร้อยแล้วครับพิกแมนเดี๋ยวรอลุงวินมา
จัดเลยพี่ชาย
ไอ้ลุงวิน
จัดเลยพี่ชาย
จัดเลยเหรออุ้ยมันไม่มี archer มันจะไหวเปล่า
ผมมาผมมาเก็บคอปเตอร์ไงพี่ชาย
อ๋อลุงวิ่งจับเฮลิคอปเตอร์เหรออ๋อผมกินยาแก้พิษก่อนแล้วกันโอ้โอ้โอ้แมงวันแมงวันแมงวัน นี่ไง
เอ้ยเอ
โอ้โห
ไอแมงวันเอ
โอ้โห โอ้กูตาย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 พี่แม่กูตาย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 แน่กูตายแน่กูตายแน่
นะ
อืมโอ้
ทำไมพี่ไม่พกยาครับ
ยังไม่เดิน Black Hornet เลยสักกูจะตาย
เอาพี่เอานี่ไปดื่มดีกว่า
ขอดื่มหน่อยน้องชาย
เอานี่ไปดื่มดีกว่าผมพูดจริง
โอ้ ไม่ไหวแล้วว่ะเชื่อจะตายให้ได้
กระดกปุ๊บเพิ่มเต็มเลยมั้งน่ะ
ดกเลย
เต็มเลยทีเดียว
โอเคไปหวดเลยนั่นไงฮะคุณผู้ชมบัก Black Hornet ไปลุย บักบอสใหญ่ ก่อนที่จะขี้โม้ต่อก็หวดก่อนเลยแล้วกัน ไปพี่แม่น้องชายเปิด อืม อืม
เปิดแล้ว
มันจะมันจะชอบมันจะชอบโอ้โห ถ้ามันถ้ามัน แทงห้าสิบสี่ มันแทงเราสิบสาม เออมันก็ติดพิษเหมือนกันครับมันก็ติดพิษเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะเรามีหอกพิษยังไงล่ะมันจะชอบมันจะชอบน้องชาย
แต่มันกันพิษอะดิพี่
ยังไงยังไงยังไง เออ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  ไหนมาสิ แทงไป แทง การแทงก็มีว่าวบ้างเออดิติดขี้ติดขี้ สี่สิบเจ็ด หกสิบหก หลบหลบหลบไม่ได้หลบไม่ได้ stamina หมด มันจะชอบมันจะชอบระวังฟืบเอออยู่ไหนแล้ววะ
อยู่นี่พี่
อยู่วิ ดกก่อนดกก่อนดกก่อน สวย เออ ยังไง โอ้ไม่มีธนูลุงวินแล้วมันแหมมันเหมือนเหมือนที่มันขาดอะไรไปสักอย่าง
ผมกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่ำ
ลุงวินต้องเคลื่อนที่ด้วยกันโผ เออ เออ ไม่จะเอาไม่จะเอาแม่งเลนกูอุชบ ขึ้นที่ด้วยกันโผ ไปแล้ววะ เออ ไม่จะตายแล้วอีกทีเดียวเรียบร้อย เนี่ยเรา ได้ chicken wing chicken wing มาแล้ว เราก็
ใช่แล้ว
จะเอาไปส่งให้กับ น้องนกนะครับที่ให้ quest เรามา โอ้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  ไหนวะนกอยู่ไหนวะ อ๋อนกอยู่นู่น เอามาส่งน้องนกครับ โอเค เอ่อ ก็คือ goodbye อย่างเดียว <laughs> เพราะว่า เพราะว่าเราส่งส่งไปแล้ว
เพราะว่า ตีไปแล้วใช่ส่งไปแล้ว
เราส่งไปแล้วครับแม่ โอเค ก็เนี่ยครับ เราก็ได้ชุด อ่ะเราก็ได้ Sapphire Wing มาเก็บไว้ดูต่างหน้านะครับ แล้วก็มีชุดเรียบร้อยเต็มครบ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะฮะ ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ย ตอนที่เราไปหาพ่อใหญ่มา พ่อใหญ่เขาก็ถ้าเรามีสูตรยาครึ่งหนึ่งเนี่ย พ่อใหญ่เขาก็จะบอกประมาณว่า เออเนี่ยจบ Early เออมันยัง Early Access อยู่นะ เกมมันยังสร้างไม่เสร็จดีเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไงจบ Early Access แล้วมึงค่อยกลับมาหากูอีกทีแล้วกันเลยอันนี้ <laughs> พ่อใหญ่เขาก็จะพูด ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นพอเราตี Black Hornet เสร็จก็ไม่มีตัวอะไรไปต่อละ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี ก็ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรออ่าตัวเกมเนี่ยเขาอัปเดตเพิ่มเติมให้กับเรา เราจะได้ มาหวดกันต่อนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพิกแมนนะครับเขาก็คิดว่าเอ่อคลิปมันต้องสั้นแน่ๆเลย <laughs> พิกแมนก็เลยไปหาข้อมูลมาฮะคุณผู้ชม ซึ่ง มันจะมี เอ็น พี ซี ลับอยู่ตัวหนึ่งอยู่ด้านล่างของ map แล้วมัน มันเป็นไงพิกแมน
หืม
มันมันเป็นไง
ไม่มีใครบอกก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนั้นจริง
<laughs> มันหายากครับ เดี๋ยวพี่แมนจะเป็นคนนำทางไป แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านก่อนนะฮะ เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่มี Early Access ถ้าใครอยากจะคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวเกมมันมีข้อดีข้อเสียไง อยากจะให้ปรับปรุงพัฒนาอะไรเพิ่ม หรือว่าชอบในอะไรอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่าเราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย อยากทราบข้อมูลเหมือนกันว่าเออชอบระบบไหนหรือไม่ชอบระบบไหนบ้าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการจัด tier list นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงว่า <laughs> สัตว์เลี้ยงเนี่ยตัวอะไรสำหรับพวกเราเนี่ยดีที่สุดนะครับ เราก็จะเริ่มถาม เพื่อนร่วมทีมของเราก่อน เราจะเริ่มถามที่พิกแมนก่อนเลย พิกแมนว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนดีที่สุด
ก็บักแก๊ปไงพี่ที่ผมใช้ประจำ
<laughs> คือพิกแมนเนี่ย
ดีสุดแล้ว
พิกแมนไม่เคยนอกใจน้องแก๊ปเลยนะ <laughs> พิกแมน ขี่แก๊ป จับแก๊ปตลอดเลยครับไม่จับตัวอื่นเลย แล้วลุงวินล่ะลุงวินว่าตัวไหนดีสุดฮะสำหรับลุงวิน
<chuckles> ของผมก็ Grasshopper อะครับ
เออตั๊กแตนมีเหตุผลไหมทำไมถึงเป็นตั๊กแตน
มันเดินทางคล่องแคล่วว่องไวไงพี่ชาย
อืมแมงปอที่ลุงวินขี่อยู่อ่ะไม่ดีอ่ะ
ไง มันก็ดีแต่มันบิน
มันไม่ได้บินได้ตลอดใช่ไหม
Stamina มันใช้เยอะ อืม
มันบินเสร็จมันก็ต้องพัก
ใช่มันต้องพัก
ที่จริงแมงปอมันมันควรบินได้ตลอดเนาะ
ใช่มันควรบินได้ตลอด
ตัว ตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไรเพราะไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยไง
<laughs>
<chuckles>
มีใครมาอีกไหม
อ๋อไปน้องชาย
อ๋อ พี่กดลิฟต์เลย
เอ่อชั้นบนครับ ชั้นโสดครับชั้นโสด เดี๋ยวไม่ใช่ว่าถ่ายถ่ายอยู่แล้วไฟดับอีกรอบหนึ่งนี่ฮาอยู่นะ
อืม
ฮาเลยอะแบบแบบแบบฮาเลย นอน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  Life go on นี่นอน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 นี่ on นี่นอนนี่นอน อ่ะนอนครับ ไม่ต้องถอดชงถอดชุดเลยทั้งนั้นนอนทั้งอย่างนี้แหละ
นอนแบบนี้ปีกไม่หักด้วย
เก็บปีกเป็นอย่างดี เน่ แล้วผมก็จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วย พุดดิ้ง กระเทียม อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำอาหารใหม่นะครับคุณผู้ชมมันก็จะมีของมีหัวมด มี มีหัวแมงมุมด้วยนะครับแล้วอันเนี้ย
อุ้ยพี่สตรอเบอรี่เค้กโคตรน่ากินอ่ะ
แจมเลย ไหนวะ เบอร์เบอร์เออสตรอเบอรี่เค้กโอ้
โคตรน่ากินอ่ะ
น่ากินจริงๆ อันนี้บิสกิต บิสกิต honey นะครับบิสกิตรสน้ำผึ้ง อันนี้ค่อนข้างดีเพราะว่าเขาจะ หิวช้าลงนะครับ เป็นเวลาเจ็ดสิบวินาที เอ้ยหิวช้าลงเจ็ดสิบ เป็นเวลาเจ็ดร้อยยี่สิบนาทีโห นานนะเนี่ยสิบ สิบสองนาทีอ่ะไหนไหนไหนลองทำกินดูพี่แมนทำได้ปะ
ของน่าจะมีอยู่นะพี่สตรอเบอรี่
เจอเทคนิคใหม่ว่ะ บินแบบ infinity ว่ะพี่ชาย
ยังไงลุงเว้น
<chuckles> ให้มันลง ให้มันลงมาก่อนแบบส stamina หมด แล้วผมกดบินอีกทีหนึ่งแล้ว stamina มันจะคาไว้อะ เนี่ยเห็นเปล่า
เฮ้ย
เนี่ยไปแล้วเนี่ย ขึ้นไปแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย
ทำไมภาพมันเหมือน Son of the Forest เลยวะที่ลุงเว้นโดนโดนขึ้นมา
อืม
เฮ้ยเอาแล้วเว้ย ไอ้เหี้ย Son of the Forest ก็แบบเนี้ย
อืม
ไหนพี่แมนบิสกิต
อ่ะแบ่งกันพี่แบ่งกันผมทำไว้นี่ดีกว่าพี่น่ากินกว่าเยอะ นี่เลย
โอ้สตรอเบอรี่เค้กว่ะอ๋อเหมือนกันนี่ว่ะ บล็อกความหิวเหมือนกัน
ใช่เหมือนกันพี่
เฮ้ยพี่แมนของพร้อมแล้วนี่ของพร้อมแล้วนี่ตีดาบกับอันนี้ให้หน่อยเด ดาบกับค้อน Morning Star ให้พี่แมนตีดาบกับค้อน Morning Star ให้ เพราะว่าเราฟาร์มเหล็กฟาร์มอะไรมาพอแล้ว part ที่แล้ว
โหล้นเลยแหละที่เราไปฟาร์มกันอะ
<laughs> ล้นล้นเลยอะ โดยเฉพาะในท่อเนี่ยของจริงกัน
<laughs>
ไอชุด Iron Wing ครับคุณผู้ชมมันดีกว่าชุดผึ้งตรงที่ว่ามันล่อนได้เร็วกว่า แล้วก็กัน damage เพิ่มส่วนละสอง
สวย
เดี๋ยวเรารออาวุธจากพิกแมนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอ่อไปหา ไม่ใช่ไปหวดไปหา เอ็น พี ซี รับกัน
เดี๋ยวผมล่วงหน้าไปก่อนแล้วกันทาง
ได้เลยลุงเว้นเดี๋ยวผมตามไป
พี่ชาย
ว่าไงสุดหรอ
ถ่านหมด
ทานหมด
ใช่แล้ว
เผาได้ไหมเผาถ่านได้ไหม
ไม้หมด <chuckles> ใช่ ไม้หมด
ใช้ถ่านเท่าไหร่
ใช้ถ่าน สองก้อน
อ่ะน้องชาย
แล้วพี่มีไม้อีกไหม
ไม้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ขออีกสักสองอัน
อ่ะ มี มีแค่นั้นแหละ
โอเคโอเคพี่ พออยู่
อย่าบอกว่าค้อน Morning Star กระดาบเหล็กของพี่จะมานะน้องชาย
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยพี่
เดี๋ยวซ่อมก่อน เดี๋ยวแหก
ถึงอย่างไวอ่ะพี่ชายป่าโกงกลาง
เย้ นี่ครับ Morning Star ครับ แล้วก็ดาบเหล็ก โห
น้องชายไอ้ตรงปราสาทนั้นมันคืออะไรวะ
ปราสาทไหนพี่ ปราสาทไหนสิ
ปราสาทใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ อัปเดตหน้าพี่ อัปเดตหน้า
เฮ้ยตรงนั้นมันมีบ้านคนด้วยวะน้องชาย
ใช่พี่ อัปเดตหน้า
อัปอัปเดตหน้าครับพี่ครับ
เดี๋ยวครับพี่ครับ
พี่ครับอัปเดตหน้าครับพี่ไม่มีเฮียอะไรครับพี่อัปเดตหน้าอย่างเดียวครับ
ไปก็ไม่มีอะไรอะพี่
<laughs> ไป พี่เอาไปครับเสียเวลาครับอัปเดตหน้าพี่ครับผมขายไม่ได้จริงครับสองล้านห้าเดี๋ยวเราจะไป
มันก็
ข้างล่างที่ป่าโกงกลาง
สปอยมอนใหม่มีงูด้วยนะ
มีงูด้วยเหรอ
โอ้โหโคตรน่ากลัวงู
ถ้าโลกอย่างนี้มีงูก็มันก็คงจะน่ากลัวจริงๆอะน้องชายมันต้องหันหน้าไปทางไหนวะ
ตัว
ผม
ตัวอย่างยาว
ผมไม่เล่นแล้วนะ
อืม ผมก็ไม่เล่นแล้วพี่ มีงูอะเจอกัน
มันมีงูอยู่ในรองเท้าบูทฉันแล้วมันกำลังแข็ง
ผมว่าตุ๊กแกน่าเกลียดนะงูน่าเกลียดกว่าอีกอะ
<chuckles> จริง งูเนี่ยน่าเกลียดไป โคตรน่ากลัวเลยงูอะ
โอเคเดี๋ยวตามไปอยู่ข้างล่าง
แล้วก็แมงมุมใหม่งู แล้วก็มีเต่า เห็นผ่านๆมานะ
โอ้โหนี่มัน
เต่าด้วย
มันแทบถ้าเป็นพวกงูพวกเต่านี่มันก็ไม่ใช่แมลงแล้วนะเนี่ย
เออมันรวมสรรพสัตว์แล้วมั้งอ่ะเออ
เป็นแบบพวกสัตว์ เออแต่ถ้าเทียบขนาดตัวแล้วเกมนี้ตัวใหญ่กว่ากาวเด็ดนะ
ใหญ่กว่าแล้วพี่
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
เออตัวใหญ่กว่า เพราะว่าตัวละครเราในกาวเด็ดมันตัวเล็กกว่ามดนะไซส์เล็กกว่า
ใช่ใช่ อันนี้มันยังใหญ่กว่ามดนะ มันอยู่ข้างล่างนู้นเลยเหรอ ทูฮาร่าปะชื่อมัน
ใช่พี่ นั่นคือชื่อมัน
มันเป็นแม่มดใช่ปะ
ใช่พี่เป็นแม่มด
โอเคไป เฮ้ยโอ้โห ถึงไหมวะ
ภาวนาให้มันถึงแล้วกันนะพี่
ลง ลงตรงนี้ก่อ
เพราะว่าเพราะว่าผมเน้น
น
save ผมเลยอ้อมมา กลัวจะไม่ถึง
โอ้โหตรงนั้น สวยมากเลยอ่ะ นี่เป็น เอ็น พี ซี ลับนะครับมันไม่มีใคร บอกไม่มี เอ็น พี ซี ตัวไหนในเกมบอกเอ้ยมึงมาหาไอตัวนี้สิอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับ
ไม่มี
<laughs> เหมือนกับเป็นคนรักสงบอะไรประมาณนี้ไม่สุงสิงกับใครไม่รู้จักกับใครแล้วก็โดนไล่ออกจากสมาคม เอ็น พี ซี ของเกม Smalland เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาเจอมันจนได้ครับ โหดูดิ สวยนะ โอ้โห แบบเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เอกเทศพอสมควร ไอ้บักเฮลิคอปเตอร์ มามึงมาดิ ปึ๊บ อ่ะ you again คือ คือกูมาคุยกับมึงแล้วล่ะ
อ้าวมึงเข้ามาได้ไงเนี่ย
<laughs> มาคุยกับมึงแล้วล่ะแล้วก็ อืมอยู่ไหนวะ
เอามันก่อนละกัน
ใส่เลยลุงเว้นเออ
เออมันติดมันติด
เฮ้ย
เฮ้ย มันหายไปไหนอะ
ตืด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 
ตื่นตื่น เฮ้ย พี่แมงปอพี่มันสู้สุดใจเลย
ตืดตืดตื
ซ้ายซ้าย
ดตืด
ไปนู่นแล้วพี่พี่ต้องเรียกมันกลับมาแล้วเดี๋ยวมันตุยเอาของพี่อะ
อ๋อสิ่งที่เราลืมบอกแล้วก็ข้ามไปอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อนกนะครับ แล้วก็เราเอาสปีกไปส่งมันมันก็บอกว่าให้เราอ่ะไปตี King State นะฮะ Beetle แต่ ประเด็นคือเราข้ามขั้นไปนิดหน่อยฮะคุณผู้ชม เราตีมาแล้ว ก็คือเราจบเกมไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ไวซะด้วยไง
แล้วก็แต่ว่าวันนี้ เรามาตามเก็บน้องนกทีหลังมันก็เลยออกมาทรงนี้นะครับแล้วก็ ตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยมันให้เราไปตีแมงมุมตัวเนี้ยครับที่เราไปตัด ใยแมงมุมตอนนั้นน่ะแล้วเราก็ ก็ก็เลยครับเราก็ข้ามไปแล้ว <laughs> ข้ามไปนานมากแล้วแต่ว่าเราก็อ่ะโอเคต้องไปตามฆ่าแล้วก็เอาอะไรกลับมาให้มันสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็ไปหวด
เอาเขี้ยวแมงมุม
เออเอาเขี้ยวแมงมุมกลับมาให้มัน เพราะฉะนั้นไปเราไปตีมันกัน
ผมบอก
ใช่
ผมบอกเลยผมให้สามเขี้ยวเลยที่เราเคยไปตีกันอะ
<laughs>
คอปเตอร์ผมระเบิดไปอีกแล้ว
แล้วเมื่อสักครู่ ที่ เอ่อเมื่อกี้นะครับที่เราถ่ายคลิปกันไว้แล้ว แล้วก็ไฟดับเนี่ยก็ตรงนี้เลยครับตอนเนี้ย ห้าสี่สามสองหนึ่งไฟดับครับ อ่ะหยอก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 ไฟยังไม่ดับตอนนี้ <laughs> ภาวนา มันจะล่อนถึงไหมเนี่ยน้องชายอ๋อแต่ข้างบน
นั่นน่ะดิพี่
แต่ข้างบนนี่มีลุ้นอยู่นะ
อืมผมว่าไม่
เอ้ยน้องชายเชื่อใจพี่ไหมล่ะ โอ้โหทำไมจะไม่ถึงน้องชาย
ก็เกือบอยู่นะ
สบายสบายไง เฮ้ยนี่เราไม่หิวเลยดีกว่าพอกินสตรอเบอรี่เข้าไปแล้ว
โอ้ย อิ่มยาวๆพูดเลย
ไม่หิวเลยอะเลือดไม่ไอหลอดหิวไม่ไม่ลดเลย เอ๊ะขึ้นตรงไหนวะลืม อ้าวสวัสดีเสือ ไอเสือแพ้ดาบนี่หว่า โอ้โหร้อยหนึ่ง
เหล็กโกเล็ก เฮ้ยใครอะพี่ญาติพี่วะน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ญาติกูไอสัตว์ อืม อืม
อยู่ๆมันเข้าไปช่วยพี่เฉยเลย
ไป ชึบอะชึบชึบ ถ้าเราเล่นเกม Smalland จนจบแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ใน part เนี้ยจบนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะต้องรออัปเดตใหม่อีกครั้งหนึ่ง น่าจะเป็นอัปเดตที่ใหญ่พอสมควรที่จะทำให้เราแบบ ออกจาก Early Access อะไรประมาณนี้เลยมั้ง เดี๋ยวเราก็ต้องดูความเหมาะสมนะครับว่าเราจะมาเล่นกันอีกครั้งเมื่อไหร่หรือว่าจะเริ่มใหม่เลยไหม <laughs> หรือว่าจะต่อกันแค่ตรงนี้นะฮะซึ่งถ้าเริ่มใหม่เนี่ยบอกตรงว่าแหมค่อนข้าง ท้อนิดนึงเขาจะแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ทางผู้พัฒนาเกมเขาจะลบ save หรือไม่อย่างไรนะฮะ เราต้องมาดูกัน มันก็เหมือนกับการที่เรารอ Son of the Forest อัปเดตนั่นแหละครับก็ยังรอมันอยู่ทุกวัน <laughs> โอเคเราเดี๋ยว
เอ๋ยมึงใครนักหนาเนี่ยเอ๊ะ
ขึ้นไปตรงไอ้นี่แล้วกันทุกวันนี้ Son of the Forest ก็จบเรียบร้อยไม่มี อะไรให้ไปต่อเลยครับ รออัปเดตอย่างเดียวแม่งสร้างบ้านรออย่างเดียวแล้ว
กัดไม่พักเลยพวกเมื่อกี้
เดี๋ยวเราลุงวินก่อน พี่แม่อย่าลืม save ตรงแคมป์นี่นะ
มันเอาผมไม่ลงหรอกผมพูดจริง
แล้วก็ซ่อมเกาะด้วย
เนี่ย
ทำไมเอาไม่ลงวะ ไม่ใช่ลิฟต์อ่ะ
เปล่าพี่ผมอยู่ติดดินอยู่แล้วมันเอาไม่ลงหรอก
เพราะว่าลงอยู่แล้วอะ
<laughs> ลงอยู่แล้วไง
ลงอยู่แล้วไงไม่ต้องเอาลงไง
อยู่ติดพื้นอยู่แล้วไง
เออลงอยู่แล้วไง
จัดกันเลยพี่ชายผมหาขี่คอปเตอร์เล่นแล้ว
เฮ้ยลุงวิ่งก็ต้องมาจัดด้วยกันดิ
คอปเตอร์ผมหายอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
อ้าว แล้วมันกลับมายัง
หายไปเลย หายจากโลก
ผมว่ามันน่าจะตายหาไปแล้วมั้งลุงวิน
อืม <chuckles> ถ้าหายไปเลยก็น่าจะตายแล้วพี่
มันแพ้อะไรไอ้ตัวนี้ไอ้แมงมุม
กำลังร่อนไปหา
มันกันแทงอย่างเดียว
โอเคการแทงก็ต้องฟัน มาเจอหน่อยเจอหน่อย
เอาเลยพี่สู้ๆเป็นกำลังใจให้
คุณจะไหวไหมวะเนี่ย
ไหวโอ้ต้นเกมเราบวกกันโอ้สบายตัวเนี้ย
เออ สบาย
เออ เอ้ยลืมกินยากันพิษ
สบาย
สบายสบายสบาย
มันโดด <chuckles> สบาย
พี่แมนพี่แมนลากแป๊บ
สบายอยู่แล้ว
มันตีมามันมันตีพี่ไม่เข้าเลยเห็นป่ะทีละห้าทีละห้า
หนึ่งลากแป๊บหนึ่ง ลากแป๊บหนึ่งลากแป๊บหนึ่งลากแป๊บไอสัตว์ทีละห้า กินยากินยากินยาต้านพิษ โอเค
มาตีพี่ทีละห้าเอง
เออ สบาย
พี่ไม่ตายหรอก
พี่ไม่มีลุยวิ่งตอกไอ้สัส อืม
สู้ๆพี่
นี่ไง
เป็นกำลังใจให้
มาเด้ บวกเลย
มันเอาพี่ไปลงหรอก
กูยืนบวกเลยเอาดิ
มันเอาพี่ไปลงหรอก
เอาไม่ลงหรอกยืนบวกเลย
มันเอาพี่ไปลงหรอก
เออกูยืนบวกเลยเนี่ยมาเด้
มันเอาพี่ไปลงหรอก
กูยืนบวกเลยอะเอาดิ เออ เออ auto attack auto attack ตีสดไม่กด skill เออ
บอกแล้วมันเอาพี่ไม่ลงหรอก
เอาหัวไป
แก๊ปอยู่ไหนอะ
โอเค
นี่ไง
พิกแมน
ว่าไงพี่
เลือดพี่เหลือหนึ่ง
<laughs> บอกแล้วมันเอาพี่ไม่ลงหรอก
หนึ่ง หนึ่งไม่ใช่แบบทีเดียวตายนะหนึ่งคือแบบ หนึ่งเลยอะ
<laughs> บอกแล้วมันเอาพี่ไม่ลงหรอก
เอาไปส่งก่อนฮะ
ร่อนถึงหรือเปล่า เอ้า พี่ชาย เป็นอะไรตายล่ะ
<chuckles> ติดพิษตายเหรอพี่ชาย
<laughs> เอ๊ะเป็นอะไรตายล่ะ
<chuckles>
แหมนั่งเงียบเจียว
ไอ้เหี้ย <chuckles> นั่งเงียบเลย ตายอะนั่งเงียบเลย
นั่งเงียบเชียวอย่างเงี้ย
เออ เป็นไร เป็นไรไปบอกด้วยนะเออ
เอ
นั่งเงียบเลย
อดิ
พอ พอดีว่า ตกตายเขา
<laughs> ลืมกางปีกแล้วพี่ชาย
แม่ผมรอดอยู่แล้วก็ ขาไปเกี่ยวกิ่งไม้
อ๋อ
แล้วก็ตกลงมาแล้วเลือดมันน้อยไงก็เลยลาเธอได้สักทีเลยโอ้อุตส่าห์รอดจากแมงมุมมาได้ตกตายซะงั้น
มีแต่แรงโน้มถ่วงที่เอาพี่ลงอะ
เออ นี่แหละคือคำพูดที่ว่ามีแต่แรงโน้มถ่วงเท่านั้นที่จะเอาพี่ลงน้องชาย สวัสดีครับ เอามาส่งครับ อ่ะเอามาให้ละ เฮ้ย
ปลดล็อก
ชุดเหรอวะ
อืมปลดล็อกชุด ปลดล็อกยา
โอ้ ชุดแมวมุมกับยา
อยู่เข้า
โอเคครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ขอจบโปรเจกต์ Smalland แดนมหัศจรรย์แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงถ้าใครมีเกมอะไรแนะนำให้เราเล่นนะครับก็คอมเมนต์บอกได้หรือว่าอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเกมหรือจะโซเล่อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ทุกอย่างเลยนะครับเราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้าขอบคุณที่ให้การสนับสนุนและรับชมโปรเจกต์นี้มาเรื่อยมานะครับผมสตีฟล็อกแปดในตำนานและทีมงาน Berserker Game กลับลาไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ bye bye ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับขอให้มีความสุขและมีชีวิตรอดต่อไป bye bye จ้ะ bye bye สุดท้ายอาวุริสาก็ ไม่มานะพัดพัดเดียว
มาพัดเดียวไง <laughs> พัดเดียวนะ
อ่ะมาสิมาสิมาขอบคุณแล้วขอบคุณคุณผู้ชมแล้ว
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายสิ
บ๊ายบาย
<laughs>